บรรยากาศคาเฟ่ทุ่งนาครับพี่น้อง หลังจากไปเที่ยววัดมาแล้วก็มานั่ง กินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง อยู่คันนา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ครับวิวทิวทัศน์สวยครับพี่น้อง หลังวัดคาเฟ่หลังวัด คันนา บรรยากาศ ลูกค้ากำลังเข้าร้านหลายครับพี่น้องเพิ่นไปไหว้พระมาแล้วเพิ่นก็ มาแวะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังทาง TikTok เด้อพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวเพิ่นก็แวะมาร้านนี้เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในด้าน TikTok ครับพี่น้อง ถ้าเป็นยามมื้อแลงบรรยากาศก็สิดีอยู่ครับพี่น้อง เป็นคาเป็นร้านอาหารตามสั่งล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นประดับประดาแบบ เฮ็ดคือหยัง เป็นสถานที่พักผ่อน อยู่บรรยากาศกลางทุ่งนานะพี่น้อง กลางทุ่งนาหลังวัด ค่ะกำลังเข้าร้านหลายพี่น้อง บรรยากาศชิลๆ บรรยากาศดีครับพี่น้องทั้งมื้อแลงคือสิดีครับ จะแรงขึ้นบรรยากาศคือสิดีลมได้ลมลมตก เห็นมาตอนเที่ยงมันเลยจากแดดเนี่ยจักหน่อย จากแดดเนี่ยจักหน่อย ซูมเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่หยัง ชื่อร้านเพิ่น คันนา หม้องถ่ายรูปก็มีพี่น้อง เซลฟี่ เซลฟี่ บรรยากาศ บรรยากาศในร้านเพิ่นครับ นี่มันถ่ายกลางเว็นเนาะ
บรรยา บรรยากาศในร้านก็น่านั่งครับพี่น้อง สาดหูเบิดสาดตา ชิวๆครับ หลังจากไปเที่ยววัดมาก็มานั่งรับประทานอาหารครับ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถ่ายบรรยากาศหลังวัดพี่น้อง คาเฟ่ทุ่งนา คาเฟ่คันนา บรรยากาศชิลๆ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
บรรยากาศในร้านครับผม มีบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องก็มี ท่ามกลางบรรยากาศต้นข้าวกำลังออกรวง กินอาหารไปนำเบิ่งธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาไปนำ เพิ่นก็มีสถานที่ถ่ายรูป หม้องให้ถ่ายรูปหรือว่าเซลฟีบ่ว่าจะเป็นทั้งหอคอยอิหยังมีต่างๆนะครับเพิ่นออกแบบให้เรา
บรรยากาศดีดี
ได้ถ่ายรูปได้เซลฟีกันครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกจักหน่อยข้าวก็สิเหลืองนะครับ ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ทุ่งนาสีทองนะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังวัดถ้ำเสือ เพิ่นก็ไปเที่ยววัดกันมาเพิ่นก็แวะเข้ามาทานอาหาร
บรรยากาศร้านก็น่านั่ง
อยู่ในร้านนี้ครับ เพิ่น ก็ถือว่าเป็นร้านที่ มีชื่อเสียงแหน่อยู่ ไผก็มาวัดแต่ก็มาแวะครับพี่น้อง มาเที่ยวแล้วก็มาแวะนี่อยู่ด้านหลังวัดนี่วัดตั้งอยู่เทิงๆเป็นด้านหลังวัดก็แวะอ้อมขี่รถอ้อมมาแป๊บเดียวครับบ่ไกล มาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งชิลๆกันครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกิน อาหารไปนำกาแฟมีเบิดอาหารตามสั่งมี
บรรยากาศโอ
คร้บชุด
สดชื่นร่มเย็นสบาย
มีทุกอย่างครับพี่น้องประเภทอาหารการกินอาหารตามสั่งอาหารจานด่วน
หลังวัด หลังวัดถ้ำเสือ
นี่แหละครับหลังวัดเด้อนี่ครับหลังวัด
คาเฟ่ทุ่งนานี่คันนานี่
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
แวะเด้อไผมาก็มาแวะ
ร้านอาหารคันนาเพิ่นว่า ช่วงแลงๆครับบรรยากาศมันจั่งสิแดดร่มลมตกเด้
อาหารตามสั่งก็มี
ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงแดดอาจสิแรงแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แดดแรงครับ
เป็นยามมื้อแลงคือสิงามเนาะ
ชมกัน
นี่มันถ่ายกลางเว็นเนาะรอบเที่ยง
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับ
กลางเว็นน่าจะสวยอะ
ช่วงบ่ายๆแลงๆคนสิหลายครับพี่น้อง
ทิวทัศน์บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
ช่วงนี้มันแดดร้อนก็สิบ่ปานใดครับพี่น้อง ก็มีแน่อยู่ครับทยอยมาเรื่อย
เอาภาพสวยๆเอาวิวงามๆมาฝากจากเมืองกาญพี่น้อง
นั่งกินอาหารก็เลี้ยวเห็น วัดอยู่บนเขาสูงพุ่นนะครับพี่น้องเขาสูงพุ่นนะ
สั่งอาหารเดี๋ยวจักหน่อยก็มา
บรรยากาศในวัด
คาเฟ่คันนา
นี่ก็ในร้านอาหารเพิ่นครับ ก็เลยสั่งอาหารไปแล้วจักหน้อยกันครับ
จุดพักรถ
สิได้กินกันครับพุ่นนะบรรยากาศมีหม่องจอดรถจอดหยังครับมาบ่ต้องห่วงหม่องจอดรถกว้าง
ครับสวัสดีครับ